สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ผมโต้ กิ๊บสันมาทักทายกันในช่วงเวลา เช้าๆ บรรยากาศรถติดสุดๆนะครับ ก็มาคุยเป็นเพื่อนกันเนาะฆ่าเวลานะครับถ่วงเวลาสักหน่อยนะครับ รถมันติดก็ไปไหนไม่ได้ มันก็ค่อยๆขยับไปเงี้ยนะครับ ก็คุยกันไปแล้วก็ พอดีมีเรื่องจะมาเล่ามาคุยกับทุกคน เกี่ยวกับเรื่องของ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการพนันนะครับ เออ ล่าสุดผมอยากจะเล่าอะไรให้ฟัง ก็เมื่อวานเนี่ย สองคลิปที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ผมลง YouTube เผยแพร่ไปในเวลาผมอัปโหลด YouTube ใหม่ที่เอาลงนะครับ อ่าพอลงไปได้ประมาณไม่ถึงสามนาทีหรอก มันจะมี มันจะมีที่ทุกคนเห็นไหมครับ ถ้าถ้าใครที่ ดูคลิปวิดีโอผมอยู่ตลอดนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนท่านไหนดูอ่ะ มันจะมีเว็บพนันนะที่ชื่อว่า แม็ก สามสาม อะครับ มันจะเข้ามาป่วน เหมือนจะเข้ามายิงคอมเมนต์ยิงรัวๆเลย เป็นสิบสิบสิบกว่านะครับ เนี่ยลบไปสองเที่ยวแล้วสองคลิปที่ผ่านมานะครับ แล้วไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยมันจะมันจะเข้ามายิงหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้ ผมว่าผมว่ามายิงอีกแน่ อะไรที่มันเคยมายิงมันจะมายิง ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยมันมัน มันเป็นอะไรมัน มันเป็นพวกเดียวกับที่เอาคลิปวิดีโอดึงคลิปวิดีโอของผมไปลงใน TikTok หรือเปล่า ผมว่าไม่น่าจะใช่พวกเดียวกันนะครับ ไอตัวนี้พอผมเข้าไปดูข้อมูลแล้ว มันเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกอะไรครับ มันเป็นเหมือนเว็บที่อยู่ต่างประเทศเลยนะครับ เป็นเป็นเหมือนเหมือนเว็บไซต์ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ตามที่ อ่า เจ้าหน้าที่เขาบอกมา เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อ่าผมเข้าไปดูในข่าวเขาบอกว่าไอ้แม็กสามสามเนี่ยมันเข้าไปป่วนไม่ใช่แค่แค่เป็นเพจหรือเป็นอะไรเล็กๆพวกนี้นะ อย่างช่องผมเนี่ยช่องเล็กๆเนี่ยยังโดนคิดดูเลยกันครับ แล้วช่องใหญ่ๆมันยังเข้าไปป่วนอย่างข่าว พี พี ที วี อย่างเงี้ยครับ อย่างข่าวอมรินทร์ทีวีช่องสามคืออะไรที่เป็น โซเชียลมีเดียที่อยู่ในใน ในในระบบออนไลน์ที่เป็นเพจเป็น ใน Facebook ยังยังยังเข้าไปไปป่วนเขาเลยนะครับ ก็ ผมเข้าไปดูในข้อมูลนะครับ ไอกองบัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่เข้าเกี่ยวกับ การสืบสวนสอบสวน อาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยีครับ ผู้บัญชาการตำรวจแกชื่ออะไรนะ ผมอ่านข่าวอยู่นะ ผมดูข่าวอยู่ พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับ แกบอกว่า แกบอกว่าไอ้เว็บไซต์เนี่ยมันเพิ่งจดทะเบียนไป มันเพิ่งจดทะเบียนไปเมื่อเมื่อเมื่อวันที่สี่ถ้าผมจำไม่ผิดวันที่สี่มีนาคมวันวันที่สี่มกราปีนี้ครับเพิ่งจดทะเบียนไปล่าสุด แต่แม่งโคตรเก่งเลยครับ ทุกคนมัน มันคือมันไม่หยุดไม่หย่อนคือมันสามารถเข้าไปป่วนในในในข่าวอมรินทร์ทีวีกับข่าว ข่าวของพีพีทีวีครับ ระบบหลังบ้านระบบทีมงานของของทีมนักข่าวคุณคิดว่ามันเก่งเขาเก่งแค่ไหนครับ คือเขาใช้ระบบลบอ่ะเป็นเป็นเป็นหมื่นหมื่นคอมเมนต์น่ะเขาบอกมันยังไม่หมดเลยมันยังเอา account ใหม่อ่ะสมัคร account ใหม่เข้ามาเข้ามาคอมเมนต์อีกรัวๆรัวๆเลย มันจะเป็นเหมือนชื่อเหมือนชื่อ user เหมือนชื่อ account อ่ะเหมือนชื่อบัญชีเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มันจะมีเหมือนเหมือน status ขึ้นมาครั้งแรกเป็นแม็กสามสามแล้วก็บอกว่าชีวิตนี้คุณจะไปได้ต่อสิ่งที่คุณทำในวันนี้จะเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนคอมเมนต์ เอ ไอ ครับ อืม เอ ไอ เนี่ยมันเก่งนะครับแล้วคนที่ทำแม่งแม่งก็เก่งด้วยตอนนี้เขายังไม่รู้เลยนะว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ ผมนี่โคตรเบื่อเลยพอผมเข้าไปดูเอ้ยมันเป็นเหมือนเหมือนเราหรือเปล่านะพอผมเข้าไปดูในในเข้าไปใน Google ใช่ไหมครับแล้วพิมพ์เข้าไปดูว่า มันมันทำไมมันมันเจอเฉพาะของเราหรือเปล่าแต่ผมก่อนหน้านี้ผมเคยเข้าไปดูในเอ่อ วิดีโอ ใน YouTube นี่แหละผมเหมือนเหมือนเหมือนเป็นตลกใช่ไหมครับเหมือนเหมือนรายการของ พวกแจ็คชวนชื่นอ่ะผมไปดูตลกขำๆอ่ะมันก็ขึ้นมาเลยนะแม็กสามสามชีวิตคุณต้องดีขึ้นขอให้คุณสู้ต่อไป เป็นสิบสิบเป็นยี่สิบนะครับ อืม ก็ พอ พอไม่ไม่คิดว่าจะมาถึงตัวเองอ่ะ แรกๆมันก็ไม่มีนะแต่พอทำไปได้สักพักมันมีครับทุกคน อืม ผมก็มานั่งลบจนมือหงิกอ่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ดูวิดีโอผมสอง สองวิดีโอก่อนหน้านี้ น่าจะแวบๆเห็นอยู่นะแต่ผมก็ไปไล่ลบออกหมดแล้วลบยังไงก็ไม่หมดครับ ขนาดสมาร์ทโฟนของผมเนี่ยในในในช่องเล็กๆของผมเนี่ยที่ผมทำขึ้นในในโต้กิ๊บสันเนี่ยครับ ผมพยายามลบแล้วมันมันคลิปคลิปนี้ก็ คลิปที่ผ่านมานี่ก็โดนไปอีกนะครับก็ก็ลบกันไปอย่างนี้แหละนะครับมันทำอะไรไม่ได้หรอกครับมันอยู่เขาบอกมันอยู่ต่างประเทศนะครับเว็บไซต์เนี่ย อืม ขนาดระดับอมรินทร์ทีวีขนาดระดับอ่า อะไรอ่ะ พี พี ที วี เงี้ยเขาเขายังเขายังโดนเขายังไม่สามารถทำอะไรได้เลย คือมันเราลบไปแล้วมันยังทำอ่าสมัคร account ใหม่เข้ามาเข้ามาป่วนได้อีกเข้ามาคอมเมนต์แบบรัวๆเลยนะคือมันยิงคอมเมนต์รัวๆเลยปึ๊บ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  ภายในสิบวินาทีอ่ะเกือบยี่สิบคอมเมนต์นะครับ โอ้โห ผม ผมเริ่ม <laughs> แต่ก็ไม่ได้ท้อนะไม่ได้ท้อนะครับผมก็ยังยังยังจะทำวิดีโอต่อไปแหละครับผมไม่ไม่คิดที่จะล้มเลิกความตั้งใจของผมหรอก ผมเคยคิดที่ทำอะไร ตั้งตั้งอุดมการณ์ไว้ยังไงว่าผมอยากจะ ชวนเพื่อนๆทุกคนให้เลิกมีอะไรก็จะมาคุยมาเล่าเหมือนเป็นวิทยาทานเหมือน เหมือนเพื่อนเตือนเพื่อนพี่เตือนพี่ในในช่องเนี่ยผมก็ยังจะทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ในขณะที่ตอนนี้ก็ช่องวิดีโออ่าช่อง TikTok นะที่บอกอ่ะนะครับที่เอาคลิปของผมกับพี่ออฟไปลงนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมในที่ทำงานนะเข้ามาถามผมว่าเอ้ยพี่พี่ดังแล้วใน YouTube ผมบอกว่าเอ้ยนั่นไม่ใช่ YouTube ของผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ TikTok ของผมนะคือคือช่อง TikTok ของผมที่เป็น Account ของผมจริงๆอ่ะมันมีคนติดตามแค่ห้าร้อยกว่าคนเองครับทุกคน มัน คือมันดูดเอาวิดีโอของผมอย่าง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 ที่ เอฟ ซี บางท่านนะผมต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ส่งมาให้ดูนะครับทุกคนเลยนะครับที่เป็นกำลังใจเป็นอะไรให้ อืมผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ แต่เนี่ยตอนนี้ผมก็ยังผมว่าจะไปแจ้งความก็ยังไม่ได้แจ้งความเลยเดี๋ยวอาจจะลาพักร้อนไปสักวันนะครับเพื่อไปแจ้งความไปอะไรลงบันทึกไว้ก่อน ป้องกันไว้นะครับ โอ้โหก็รถติดมากเลยครับทุกคน รถติดสุดๆเลยครับ เนี่ยใกล้จะถึงปั๊มน้ำมันปตท.ดูมอไซค์เข้าไปสิครับ เนี่ยดูโอ้อันตรายมากเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ผมว่าพยายามอย่าอย่าแทรกไปเลยดีกว่าเนาะ ดูสิครับ พี่เขาแทรกไปอย่างนั้นนะเนาะ อืม เห็นไหมครับ เนี่ยเขาแทรกไปอย่างเงี้ย ถ้าเป็นรถใหญ่อย่างเงี้ยพยายามอืม พยายามอย่าไปแทรกเขาเลยนะครับมันมันอันตรายนะครับมันมันรถใหญ่มันอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ เนี่ยตรงนี้ติดสุดๆเลยนะครับตรงที่ผมบอกวันนั้นแหละเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นตรงที่อ่าเหมือน เขาทำเกือกม้าใช่ไหมครับ เนี่ย ผมว่านะต่อให้ไม่ทำเนี่ยมันก็ติดอยู่ดีแหละ นะครับ ก็ วันวันไหนนะที่ วันไหนนะที่ผมพูดคุยข่าวของของทิดแย้มไป ตอนนี้ก็คงไม่ต้องมา ไม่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 มาให้กงให้เกียรติอะไรกันแล้วล่ะเนาะเพราะว่า ข่าวตอนนี้มันก็เป็นข่าวไปแล้วนะครับเป็นเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่า ทิดแย้มเนี่ยก็คือ ก็เหมือนโจรคนหนึ่งอะแหละ นะครับแรกๆก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวุ่นวายเกี่ยวกับผู้หญิงใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ก็ เริ่มที่จะ เริ่มที่จะ มีเรื่องของการฟอกเงินฟอกอะไรเข้ามา เขาดูเส้นทางเงินแล้วตอนนี้มันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่แปดร้อยล้านแล้วนะครับมันไม่ใช่แค่สามร้อยล้านที่บอกว่าเอาไปเล่นพนันแล้วนะ มันมีบัญชีอื่นๆที่ยังจะ ที่เขากำลังจะสืบสวนอยู่ตอนนี้เขากำลังสืบก็กำลัง เร่งดูอยู่ มันเป็นพันล้านเลยครับทุกคน เขามองว่ามันเป็นการฟอกเงิน เผลอๆเนี่ยเขาบอกว่าทิดแย้มเนี่ยจะเป็นคนที่ จะเป็นคนเป็นคนที่เข้าไปลงทุนเองด้วยซ้ำนะตามข่าวผมเออผมดูรายการอะไรนะทุบ ทุบโต๊ะข่าวหรืออะไรวะที่ ที่มีของพี่คนนั้นอ่ะที่ดูผมดูข่าวอยู่เมื่อคืน ตอนนี้วัดใหญ่ๆนะครับวัดที่เป็นวัดเหมือน วัดดังๆใหญ่ๆที่คนไปทำบุญทำผ้าป่าที่ทีละร้อยล้านพันล้านนะนะ เขากำลังดูเส้นทางการเงินอยู่ว่ามัน เขาบอกว่าเงินเงินอะไรต่างๆพวกนี้เป็นเงินที่คนเข้าไปทำบุญอะไรในวัดพวกนี้นะครับ ทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ย ที่เป็น ที่เป็นผู้เข้าไปตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยบางทีมันเข้าเข้าไปตรวจสอบไม่ได้มันเป็นมันเขาไม่เชื่อว่ามันเป็นสถานที่ที่จะต้อง มันเป็นสถานที่ที่สงบ มันไม่น่าจะมีเรื่องสีเทาๆพวกนี้แต่ที่ไหนได้นะครับ ตอนนี้ข่าวเขาขึ้นข่าวที่เขาเล่านะเขาบอกว่ามัน มันอาจจะเป็นสถานที่ที่ฟอกเงินชั้นดีที่ไม่ที่ที่ปลอดภัยที่สุด นี่ถ้าไม่มีเรื่องของทิดแย้มขึ้นมาเนี่ย คนคนจะไม่เอะใจเลยนะว่าทำไมในวัดในอะไรต่างๆพวกนี้มันมันมันจะเป็นที่สถานที่ฟอกเงินไปได้เงินไม่ใช่น้อยๆนะครับ เท่าที่ผมฟังข่าวเมื่อคืนนะ เขาบอกว่าเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมครับเขาบอกว่า ในระบบหมุนเวียนที่มีการฟอกเงินในวัดนะ แต่เมื่อคืนเขาเอ่ยชื่อวัดมาด้วยนะแต่แต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อในวิดีโอนี้นะครับแค่เล่าเล่าข่าวให้ทุกคนฟังนะครับคือเอามาพูดมาคุยกันนะครับในในประเด็นที่มันเป็นกำลังเป็นประเด็นข่าวอะไรพวกเนี้ย เขาบอกว่ามันอาจจะมีเงินมากหมุนเวียนมากกว่า อ่า งบของรัฐบาลในแต่ละปีด้วยซ้ำ คิดดูแล้วกันครับ งบบางงบของบางกระทรวงบางอะไรต่างๆ เขาเขาพูดได้อย่างนั้นเลยนะนะครับ <coughs> อันนี้ผมก็อันนี้ผมก็พูดตามที่ได้ยินได้ฟังในข่าวมานะครับอืมก็อยากจะมาเล่ามาคุยกับเพื่อนๆนะครับเหมือนเป็นการมาคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันนะครับไม่ใช่ว่า เราจะไปรู้โน่นนี่นั่นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เพราะเรื่องพวกนี้มัน มันเป็นข่าวมันสิ่งที่เราต้องรู้อยู่แล้วนะในในในสังคมบ้านเรานะครับเรามีสิทธิ์ที่จะเสพข่าวเรามีสิทธิ์ที่จะมาวิเคราะห์มา มาคุยมาวิจารณ์กันได้นะครับว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง ก็เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยช่วงที่เขาทำ ทำไอเนี่ยครับเห็นไหม ทำสะพานกลับรถ เห็นไหมครับสะพานกลับรถเนี่ยเป็นชาติแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยรถมันก็ ไม่เสร็จสักทีเห็นไหมครับ อืม ก็ วันเนี้ย วันนี้ผมไม่ได้มีเรื่องอะไรที่จะมาแชร์มากมายหรอกแค่อยากจะมาเล่าอะไรต่างๆให้ฟังในเรื่องของ ในเรื่องของแวดวงเรื่องข่าวเรื่องอะไรนะครับ ก็เมื่อวานน่ะมีน้องคนหนึ่งนะครับแล้วก็โทรมาหาผม บอกว่าสวัสดีครับพี่โต้พี่โต้พอจะมีเวลาคุยกับผมสักสิบนาทีไหม ผมก็เลยตัดสินใจรับสายน้องเขาในช่วงที่ผมพักเบรกอะครับผมก็เลย รับสายน้องเขาก็บอกว่าอ่าฮัลโหลมีอะไร เราเราอยากจะระบายอยากจะคุยอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยน้องเขาก็บอกใช่พี่ผมอยากจะมาคุยกับพี่ก่อนที่มันจะแย่ไปกว่านี้ ผมว่าเขาน้องเขาอายุยี่สิบห้านะครับเขาบอกเขาทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งเป็นเหมือน ห้างที่เป็นเอ่อเกี่ยวกับการขายอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้าน อย่างพวก อีเกียเมกะบางนาเอ้ยไม่ใช่เมกะบางนาอีเกียเหมือนพวกอีเกียเหมือนพวกเมกะโฮมเหมือนพวก อ่าอะไรต่างๆนะครับที่เป็น ร้านเนี่ยคือยกตัวอย่างนะครับน้องเขาทำงานในลักษณะแบบนั้นในห้างแบบนั้นเป็นพนักงาน ในในร้านในในห้างขายอุปกรณ์ ก่อสร้างอุปกรณ์ที่ตกแต่งเกี่ยวกับบ้านนะครับอย่างพวกเมกะโฮมอะไรพวกเนี้ยอืม แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าทางบ้านเขาอ่ะเขาอยู่ต่างจังหวัดนะเขามาทำงานในในในกรุงเทพนะครับแล้วเขาก็ เขาอยู่เขตปริมณฑลนี่แหละครับ เขาก็เลยบอกว่า ทางบ้านเขาขายของขายของชำ เขาอ่ะ ก็ยังไม่มีแฟนก็มาทำงานอยู่กับเพื่อนแล้วทีนี้เขาได้เข้าไปเล่นการอ่าเล่นการพนันนะครับเล่นเว็บพนันเล่นอะไรกับเพื่อนนี่แหละ ก็เลย ทำให้ตัวเองติดทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ พอมันเสียแล้วมันทำให้รู้สึกท้อแท้แล้วโดนทางบ้านโวยมาอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยคุยกับน้องเขาไปว่า แล้วเราเสียไปเท่าไหร่แล้วเล่นมานานยังน้องเขาบอกว่ายังไม่นานนะครับยังเล่นไม่นาน แล้วก็ แรกๆอ่ะ คือน้องเขาได้ไงครับ น้องเขาได้ไปห้าหมื่นจากการที่เขาไปเขาเหมือนเข้าไปปั่นสล็อตอะครับ เหมือนเขาเข้าไปปั่นสล็อตแล้วคราวเนี้ย สล็อตมันแตกเขาเติมเข้าไปห้าพันครับเขาก็ไปปั่นสล็อต ได้มาห้าพันจากจากจากอ่าไม่ใช่จากทุนห้าพันได้มาห้าหมื่นครับ แรกๆครับ คือเขาเหมือนน้องเขาเหมือนว่าเอ้ยทำไมผมเลยถามว่าทำไมเติมเยอะจังครั้งแรกอะไรเงี้ยเหมือนเขาวัดว่าคือได้ก็ได้เสียก็เสียคืออยากได้เหมือนเพื่อนเขาอะ เพื่อนเขาได้ใช่ไหมครับพอเขาได้เงินมาเขาก็มาอ่าเหมือนมา ซื้อตู้เย็นเข้าห้องพักตัวเองเพราะเขาอยู่คนเดียวเขายังไม่มีแฟนใช่ไหมครับแล้วก็มา มาโปะรถมอเตอร์ไซค์อีกสองหมื่นกว่าบาท แต่เงินที่ได้มาก็มันก็ได้ใช้อ่ะน้องเขาบอก แต่มันมีอยู่ครั้งต่อมาคราวเนี้ยประมาณสักเดือนหนึ่ง ถือว่าอยู่ได้นานนะถือว่าเป็นคนที่ใจเย็นพอสมควรนะถือว่าเงินที่ได้มาห้าหมื่นนี่ได้ใช้เกือบเดือนแล้วก็กลับคืนไปเล่นคราวนี้มันเสียเงินเดือนตัวเองด้วยไงครับทุกคน พอเสียเงินเดือนเสียอะไรไปแล้วมันก็รู้สึก รู้สึกหดหู่รู้สึกแย่เหมือนทุกๆคนนั่นแหละ ทีนี้เขาก็เลย เหมือน เหมือนอยากจะเลิก คือไม่ไหวละก็เลยทักก็มาหาผมแล้วก็คุยว่าผมอยากจะเลิกนะพี่โต้คือ ผมไม่อยากจะมีชีวิตอย่างนี้อยู่ต่อไปแล้วเพราะว่าทางบ้านเขาด่าผม แล้วก็ถ้าในอนาคตนะครับถ้าน้องเขาไม่เลิกอ่ะ มันอาจเงินที่มันได้มาเนี่ยสี่สห้าหมื่นเนี่ยที่เคยได้มาเนี่ย คือในระยะยาวเนี่ยเงินได้มาก็จริง แต่จากนี้ต่อไปเนี่ยอย่าลืมนะครับระยะยาวเนี่ยยังไงเราก็เสียแน่นอนนะครับขึ้นชื่อว่าการพนันออนไลน์เนี่ยเราสู้ระบบไม่ได้หรอกนะครับเราสู้ระบบไม่ได้จังหวะที่มันให้มันก็จริงอยู่ว่ามันให้อะ แต่จังหวะที่มันเสียนี่สิมันไม่ได้เสียแค่เงินแล้วมันไม่ได้เสียแค่กำไรที่เราได้มาไงมันเสียทุนเราไปด้วย นะครับ แล้วในอนาคตอย่างที่บอกกันแหละครับน้องเขาอาจจะไม่ได้เสียแค่เหมือน เหมือนกำไรที่ได้มา แต่มันอาจจะเสียไปทั้ง ทั้งทุนตัวเองด้วย ในระยะยาวนะครับ อย่างรถงาอย่างเงินที่ได้มาแล้วไปโปะค่ามอไซค์อะไรเงี้ยค่างวดมอไซค์เงี้ยมัน จริงอยู่ว่ามันจะ ว่ามันจะ ว่ามันจะได้ใช้อ่ะ แต่ในอนาคตถ้ายังไม่หยุดเล่นนะ อาจจะได้เอามอไซค์ไปเข้าไฟแนนซ์อีกก็ได้ทั้งๆที่เราโปะไปแล้วนะครับมันเป็นไปได้นะครับ ตอนนี้พ่อเขาก็โวยวายว่าเออเนี่ยเดี๋ยวทำไม ต่อไปนี้ถ้ามีเรื่องอะไรขึ้นมาจะไม่คุยแล้วนะ จะไม่รับสายไม่อะไรทั้งนั้นเลย นะครับคือพ่อเขาโมโหมากแล้วแม่เขาก็ร้องไห้นะครับคือไปสารภาพว่าตัวเองเล่นจนเงินหมดครับเงินเดือนอะไรต่างๆเงินเก็บที่มี น้องเขาบอกก็ หลังจากที่ได้มาห้าหมื่นได้ใช้นู่นนี่นั่นไปแล้ว คราวนี้ก็โดนกับโดนกินกับคืนน่ะเกือบแสนครับ เล่นบาคาร่ามั่งเล่นสล็อตมั่งคือสลับกันไปสลับกันมาอยู่งั้นแหละนะครับ ก็ ผมก็เลยบอกว่า คิดว่าคิดว่า ตัวเองเนี่ย ในอนาคตเนี่ยมันมันจะ มันจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนถ้าเราเล่นต่อไปนะครับ หมายถึงว่าเงินที่ได้มามันจะอยู่ได้นานสักแค่ไหน อันนี้ผมคุยกับน้องเขานะ น้องเขาก็บอกว่า ผมว่า ตอนนี้ผมก็แย่แล้วนะพี่คือผมเริ่มเป็นหนี้เพื่อนเริ่มเป็นหนี้ ถึงมันจะไม่เยอะแต่มันก็เริ่มเหมือน ทำให้เครียดเหมือนกันนะน้องเขาบอกนะครับ ก็เลิกเถอะครับน้องมัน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 ไม่ใช่อะไรที่มันจะยืดยาวหรอก แล้วระยะยาวยังไงก็เสียนะครับมันจะวนอยู่อย่างเงี้ย เงินที่ได้มาไม่นานมันก็เสียคืน ก็เห็นไหมล่ะที่น้องได้มาใช่ไหมครับโปะรถโปะอะไรไปแล้วมันก็ยังจะไม่ทันจะ ไม่ทันจะ ถึงเดือนเลยเดือนหนึ่งใช่ไหมครับมันก็ยังเสียคืนเห็นไหม ก็เป็นซะอย่างเงี้ยนะครับ เล่นกับความอยากของตัวเองเวลาเราได้แล้วก็อยากได้อีกใช่ไหมครับ ทั้งนั้นที่เราถอนมาแล้วสุดท้ายก็เติมเข้าไปอีก มันคือวงจรของการพนันนะครับเลิกได้ก็เลิกนะครับอย่าไปเล่นเลย มันไม่เคยทำให้ใครร่ำรวยหรอกการพนันอ่ะ อย่างที่ผมเคยบอกแหละ รวยแค่ชั่วคราวนะครับ แต่มันเวลามันจนมันอะไรขึ้นมาเนี่ยมันสิ้นหนทางอะไรต่างๆเนี่ยมัน มันแย่ไปหมดมันตันไปหมด เลิกได้ก็ขอให้เลิกนะครับ ตอนเนี้ยน้องเลิกอ่ะอย่างน้องคนที่เล่ากับผมเมื่อวานนะเขาเสียไปก็ประมาณเกือบแสนใช่ไหมครับ คือถ้าเขาเลิกตอนเนี้ย มันก็ยังจะพอ ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นมา มันมันไม่ติดลบอ่ะพูดง่ายๆครับ น้องเขายังไม่ติดลบ เพราะมันเพิ่งเพราะน้องเขาเพิ่งเริ่มเต้นเริ่มเริ่มเริ่มต้นเล่นใช่ไหมครับ ตอนนี้อายุยังน้อยอายุยี่สิบห้าเสียไปก็ ก็เกือบจะแสนใช่ไหมบวกลบคูณหารแล้วอ่ะอืม ก็ถ้าเลิกตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้เสียอะไรไปมาก ถ้าเลิกได้ก็ขอให้เลิกนะครับ อย่าไปยุ่งอย่าไปวุ่นวายกับมันเลยนะครับ ตัดปัญหาไปทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจนะครับ น้องเขาบอกว่ายังอยากเล่นนะพี่ ยอมรับเลยว่าอยากเล่น ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละครับ ไอ้ของพวกเนี้ย ถ้าใจเรามันไม่นิ่งจริงอ่ะ มันมัน มันก็กระวนกระวายใจทุกครั้งที่มีเงินอ่ะ ตัดก็คือต้องตัดให้ได้จริงๆนะครับ พยายามอย่าไป พยายามอย่าไปเสียดายเงินที่เราเสียไปแล้ว รู้แหละว่าเราเสียดายเงินที่มันเสียไปอ่ะเราเสียดายแต่มันเอาคืนมาไม่ได้นะครับ จะตามเก็บมาให้ได้ทุกบาททุกหน่วยทุกสตางค์เลยมันมันไม่ได้หรอก ทุกคนนั่นแหละครับที่เสียไปแล้วอ่ะ ไม่มีวันที่ได้กลับคืนมา ถ้าหวังว่าที่จะเล่นต่อเพื่อที่จะเอาเงินที่เสียกลับคืนมานะมันจะตรงกันข้ามเลย มันจะตรงกันข้ามแทนที่จะไม่ได้คืนมาแล้วมันยังจะเสียเพิ่มมาอีก คือถ้าเราคิดได้ว่าเออมันมันควรจะหยุดตอนนี้ก็คือหยุดมันมันจะเสียเฉพาะตอนนี้ไงมันจะไม่เสียเพิ่ม นะครับ แต่ถ้าเรายังยืนยันที่ยังจะเล่นต่อ ยืนยันที่จะเอาเงินที่เสียไปกลับคืนมาให้ได้ ดื้อดึงอ่ะ ไม่จบครับยังไงก็ไม่จบแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากน้องไว้ด้วยว่าเออ อะไรที่มันเสียไปแล้วก็ปล่อยให้มันเสียไปนะครับ อย่าไปเสียไปมากกว่านี้เลย ก็ขอให้เลือกให้ได้นะครับ ถ้าน้องได้เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับน้องคนที่โทรหาผมเมื่อวานนะนะครับ ก็ ตอนนี้มันยังไม่ได้เสียอะไรมากก็ขอให้ให้เลิกไปซะก่อนที่มันจะเสียอะไรไปมากกว่านี้นะครับ ก็คลิปนี้เราก็คุยกันเหมือนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเป็นเพื่อนคุยกันแล้วกันนะครับไม่ไม่เรียกว่าเป็นการแชร์ดีกว่านะครับถ้าอะไรติดขัดยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้อาจจะไม่มีเวลามาแชร์พรุ่งนี้มีเรื่องราวการแชร์ของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เสียเยอะเหมือนกันนะครับเสียหลักเกือบครึ่งล้านนะครับแล้วแถมยังเป็นหนี้ด้วย เป็นหนี้ที่ทำงานจน จนไม่สามารถที่จะทำงานต่อได้นะครับเดี๋ยววิดีโอหน้าเราค่อยมาคุยกันต่อนะครับจะเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ประเด็นที่มันเป็น อะไรต่างๆทางการเมืองเอ้ยทางการทางทางบ้านเมืองนะครับอย่างเรื่องของการพนันทุกวันนี้การพนันออนไลน์เนี่ยมันมันมันสุดนะครับบอกได้คำเดียวว่ามันสุดยอดมาก รวดเร็ว ทันใจ แล้วมันเก่งด้วย ระบบของมันเก่ง มันสามารถที่จะอย่างที่ผมบอกอะอย่างไอ้แม็กสามสามเนี่ย มันเข้าไปป่วนได้ได้ทุกที่เลยนะครับ เขาบอกว่ามันเพิ่งจดทะเบียนไปนะอย่างที่ผมบอกไปจดทะเบียนไปเมื่อวันที่สี่ สี่มกราคมที่ผ่านมาครับ แล้วก็ เหมือนเหมือนจดทะเบียนที่เมืองอะไรนะโคย โคยวิกอะไรที่ประเทศไอซ์แลนด์อะไรประมาณนี้แหละครับที่เท่าที่ผมจำไม่ผิดที่ผมดูในข่าวนะ นะครับ แต่มันก็เก่งนะมันมันสามารถยิง ad มันสามารถสมัคร account ได้เป็น เป็นหมื่นหมื่น account แสนแสน account เพื่อเข้ามาก่อกวนในเพจอะไรต่างๆถึงบ้านเราได้นะครับ อืม ก็ อย่างที่บอกเลยครับ อะไรอะไรเราก็สู้ระบบไม่ได้หรอกระบบ เอ ไอ มันเร็วมันแม่นยำ มันแฮ็กได้หมดแหละครับ อย่างที่เราเล่นๆกันอยู่ทุกวันนี้เรามั่นใจได้ยังไงว่าเราเล่นอยู่อยู่กับกับดวง นะครับเราจะไปคาดหวังอะไรกับมันล่ะครับใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าไปคิดอย่าไปคาดหวังกับเรื่องพวกพวกที่มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเปิดความคิดเปิด เปิดเปิดโลกทัศน์ของตัวเองเปิดสมองของเรายอมรับความจริงว่า อะไรเป็นอะไรนะครับอืมอย่าหลอกตัวเองเมื่อก่อนผมก็เคยคิดแหละผมคิดว่ามันคือ มันไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้หรอกแต่ความเป็นจริงแล้วคือมันไปไกลมากนะครับเรื่องเทคโนโลยีเรื่องพวก เอ ไอ อย่างที่ผมเคยพูดไปในในคลิปก่อนๆหน้านะครับ อ่าก็เลิกได้ก็ขอให้เลิกนะครับระยะยาวนะครับคนที่เล่นน่ะต่อให้มีมากแค่ไหนก็ตามสู้ระบบไม่ได้นะครับ อย่าไปคิดว่าเราจะ อย่าไปคิดว่าเราจะจะมีเงินเยอะหรือใช้ดวงอะไรพวกนี้เลยนะครับ พวกนี้ต่อให้มันไม่โกงนะเราก็แพ้ใจเราอยู่ดีนะครับแพ้แพ้แพ้ แพ้ความโลภในตัวเองนะครับ ได้แล้วก็ไม่หยุดไง นั่นคือเรื่องจริงนะครับสุดท้ายมันก็เสียคืน โอเคครับผมถึงที่ทำงานแล้วยังไงก็ขอให้ทุกคน มีสติในการใช้ชีวิตนะครับใครที่เล่นอยู่ก็ขอให้เลิกซะนะครับ เราเราต้องยอมรับว่าเราสู้ระบบของเขาไม่ได้หรอกนะครับ ก็ เลิกก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนะครับเลิกก่อนที่ อะไรๆมันจะแย่ไปกว่านี้นะครับ ไม่ว่าเราจะมาถึงจุดไหนแล้วก็ตามเราจะเสียอะไรไปบ้างแล้วก็ตาม ก็ขอให้เรื่องราวของการสูญเสียพวกนี้เป็นเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้เราแล้วกันนะครับ อืม เอาละครับทุกคนขอให้ทุกคนทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีสติแล้วก็เลิกเล่นการพนันให้ได้นะครับใครที่เลิกแล้วก็ขอให้เลิกตลอดอย่าล้มเลิกความตั้งใจนะครับ ก็ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคน ก้าวข้ามผ่านใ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 นช่วงจังหวะที่มันท้อๆ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับอาจจะเป็นบางคน เท่าที่โทรมาหาผมเนี่ยบางคนนี่เป็นหนี้เป็นสินแบบท่วมเลยนะ เป็นหนี้เป็นสินท่วมเลย คือชีวิตนี้บางคนอยากแม้กระทั่งจะ ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ ผมเรียกว่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นเลยนะครับมันง่ายไป เราต้องกล้ายอมรับเราต้องกล้า เรากล้าทำแล้วกล้ายอมรับแล้วก็ต้องสู้เราต้องอยู่กับความจริงให้ได้นะครับแล้วก็อย่าไป อย่าไปคิดที่จะตัดช่องน้อยพอตัวอย่าไปคิดที่จะ เหมือนเราทิ้งคนข้างหลังไว้อะนะครับนึกออกไหมครับ เหมือนเราทิ้งคนข้างหลังไว้อะ มันไม่แฟร์กับพวกเขานะครับพวกเขาไม่ได้ผิดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันอยู่ที่เราหมดเลยนะครับมันมัน เราเป็นคนสร้างขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นคนแก้ การที่เราจะหนีความจริงหนีปัญหา มันเหมือนเป็นการที่เราเห็นแก่ตัวนะผมว่า สงสารคนที่อยู่ข้างหลังเราคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก นะครับแล้วเขาจะอยู่ยังไงถ้าเราทำอย่างนั้นนะครับ ก็ตอนนี้ถึงที่ทำงานแล้วนะครับก็ ขออนุญาตจอดรถแป๊บหนึ่ง อ่าโอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็เหมือนเหมือนเรามาพูดมาคุยมาแชร์กันนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคน เลิกเล่นการพนันให้ได้นะครับอย่างที่เราคุยกันไว้นะครับ อะไรที่เคยเสียไปแล้วอะไรที่เคย ผิดพลาดไปแล้วก็ขอให้เริ่มต้นใหม่ คนที่บอกว่าพี่โต้ผมหวน ก็ รู้ว่ามันหวนนะครับแต่ว่ามันมันเอาคืนมาไม่ได้แล้วนะครับก็ หวนแล้วก็ มันก็เริ่มต้องต้องเริ่มต้นใหม่อยู่ดีนะครับ อืมอาการหวนนะผมเข้าใจตัวผมเองก็เคยหวนอย่างที่บอกแหละครับ แต่เราอย่าไปหวนซ้ำๆหวนบ่อยๆนะครับมันจะทำให้เราเกิดอาการชินชา มันจะทำให้เราติดนิสัย มันจะทำให้เราไม่รู้สึก ผิด ในการที่หวนแต่ละครั้ง เมื่อเราผิดต่อคำพูดตัวเองของเราทุกครั้งแล้วเราหวนเดี๋ยวก็หวนเดี๋ยวก็หวนพูดแล้วว่าจะเลิกแล้วก็หวนสัญญากับคนนู้นคนนี้สาบานแล้วก็สาบานเนี้ย เหมือนเราเหมือนเราผิดคำพูดผิดคำสัญญาบ่อยๆมันมัน มันกลายจะกลายเป็นไม่กลัวอะไรเลยไง อืม กลัวทำไมวะอะไรประมาณนี้ นะครับ ฉะนั้นก็ขอให้ เพื่อนๆทุกคนที่ที่หวนแล้วหวนอีกก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจแล้วก็ แน่วแน่กับกับ กับสิ่งที่ทำให้ได้สักทีนะครับด้วยความจริงจังสักทีนะครับ ไม่งั้นก็จะออกจากวงจรพวกนี้ไม่ได้นะครับเราก็จะติดอยู่เงี้ยนะครับมันเป็นเหมือนกับดักทางการเงิน กับดักชีวิตของเรานะครับ ก็ขอให้เลือกให้ได้นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ